สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แป๋วเขตตะลอนทัวร์นะครับ เราจะพาไปทริปหนองคายวังเวียงนะครับ ก็เช้าเริ่มต้นที่สถานีขนส่ง หนองคายนะครับ เพื่อมารอซื้อตั๋ว รถทัวร์ไปวังเวียงสนนราคาค่าตั๋วก็อยู่ที่ 270 บาทครับ แต่ว่าใช้ระยะเวลานานพอสมควร เราจะออกจากนี่ประมาณ 8 โมงครึ่งนะครับ จะไปถึงวังเวียงประมาณบ่ายโมงถึงบ่าย2โมงนะครับ ฉะนั้นข้อแนะนำที่อยากแนะนำกับเพื่อนๆในการที่จะเดินทางในลักษณะนี้ก็คือ ทานข้าวให้เรียบร้อยนะครับเข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อย นะครับ เพราะว่าเดินทางนาน นะครับ เมื่อมาถึงสถานีขนส่งหนองคายนะครับ ถ้าเพื่อนๆเดินไปทางด้านข้างก็จะอยู่ติดกับตลาดสด นะครับ ซึ่งจะมีของกิน มากมายนะครับ เพื่อเป็นอาหารเช้าสำหรับวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจ๊กหรือเป็นข้าวเปียกซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่ นะครับ เดี๋ยวเราคงจะเดินไปทานข้าวกันก่อนนะครับ เพื่อจะรองท้องแล้วเดี๋ยวยังไงพบกันอีกทีครับ